นะครับไปจับจองได้เลยนะครับที่หน้าองค์พระครับวันนี้เราเปิดจำหน่ายที่สามร้อยบาท เอาครับนี่ครับ
ทีมชาติไทยครับสำหรับบังซีนครับลูกชายของ
โอ้โห
บังเตี้ยครับโอ้โหและลูกนี้ครับเล่นสูตรกันครับสำหรับ
เข้าแบบ
ลูก คอร์เนอร์ครับของอิสลามวิทยาลัยครับนี่ไปทางขวาครับบอกจะให้ผู้เล่นหมายเลขสี่แต่ก็โดนอยุธยาตัดกลับมาแล้วโต้ที่ไปกับปิตันแล้วก็เรียบร้อยเลยนี่ครับโอ้ นี่ มาแล้วครับโอ้สองประตูต่อหนึ่งครับนี่ครับ
มีราคามีราคาระดับครับผมใช่ เอาแล้ว
ตอนนี้ครับผ่านมาแล้วครับเก้านาทีครับยังดูโก
แต่ดูครับตรงนี้บางเขนอีก
นี่ครับโอ้สุดยอดครับ นี่ครับผู้เล่นหมายเลขสองครับโอ้เล่น
ดูมันหลอกแล้วยกสวยด้วยครับลูกนี้
ผู้เล่นที่เป็นเดอะแบกครับแล้วก็กัปตันครับนี่ครับแล้วก็เป็นแล้วก็เรียบร้อยเลยโอ้โหอะไรกันครับเนี่ยโอ้โหนี่ครับ ยอดครับสำหรับอิสลามวิทยาลัยผู้เล่นหมายเลขอะไรนี่ครับที่ยิงประตูนี่ครับ เล่นอย่างหยาบโอ้ยไม่เป็นไรครับพี่นิดๆหน่อยๆครับฟาวรวมก็
หมด
หมดเวลาการแข่งขันครับโอเคครับไม่ได้ตั้งใจครับฟุตบอลครับฟุตบอลครับนี่ครับ เอาเป็นว่าสามแต้มครับสำหรับอิสลามยักษ์